กีตาร์โปร่ง Taiki รุ่น T D แปดหนึ่งศูนย์ รุ่นนี้นะคะ มีขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ เป็นทรง Dreadnought ค่ะ ไม้หน้าของตัวนี้นะคะ จะเป็น Solid Sitka Spruce ค่ะ ส่วนไม้ด้านข้างแล้วก็ไม้ด้านหลังเนี่ยจะเป็น Flamed Acacia Full Body ของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น Finish Gloss นะคะ ก็อย่างที่เห็นจะวิบวับแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราไปฟังเสียงกันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ